ตีบแตกตัน น้ำมันกระเทียมสกัดเย็นตัวนี้ช่วยได้ครับ แต่ก่อนที่มันจะเป็นหนักแบบนี้นะครับ ทุกคนจะเกิดอาการส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีเรื่องของการเหนื่อยง่ายนะครับ เอ่อ เจ็บหน้าอกนะครับ ก็ ทำงานเนี่ยไม่สะดวกหรือนอนอ่ะไม่เต็มหลับไม่เต็มตื่นนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลับหลับตื่นตื่นนะครับ ก็มันจะเกิดขึ้นสำหรับวัยคนที่อายุเริ่มต้นตั้งแต่ สี่สิบ ขึ้นไป แล้วก็ตั้งแต่ ห้าสิบ นะครับ ถ้าไม่ได้ดูแลรักษานะครับ มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อย่านิ่งนอนใจนะครับ ถ้าเกิดคุณมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ เจ็บหน้าอกนะครับ เหนื่อยง่ายนะครับ หรือก็นอนแบบเหมือนกับนอนไม่ค่อยหลับนะครับ พักผ่อนไม่ได้เต็มที่ทั้งๆที่นอนอยู่นะครับ ก็เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการดูแลฟื้นฟูสุขภาพนะครับ น้ำมันกระเทียมสกัดเย็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุขภาพดีมีตังใช้ เริ่มต้นที่นี่ครับ